สวัสดีครับสบายสบายสไตล์ตาพงษ์ครับนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียนป้าเรียนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าสวนทุเรียนป้าเรียนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมั่งไปดูกันเลยครับผม นักท่องเที่ยวครับก็ มา เข้ามาชมกันเยอะมากนะครับอันนี้นะครับให้ชมดูผลทุเรียนด้วยครับ ในสวนทุเรียนของป้าเรียนนะครับก็จะมี หลากหลายผลไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็น มีมังคุด อันนี้เป็นมังคุด ครับ ครับอันนี้มังคุด ถุงละ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ช่างสองกิโลเนาะ ครับมังคุดครับถุงละร้อยสี่สิบนะฮะโลละเจ็ดสิบบาทนะครับ
ของคนลับแล
อ่ามันเป็นมังคุดลับแลนะครับและมะนาวล่ะครับ
มะนาวถุงละห้าสิบค่ะมีหนึ่งกิโล
ห้าสิบ กิโลละห้าสิบบาทโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นมังคุดกับมะนาวในโซนนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะเข้ามาอุดหนุน สวนทุเรียน ป้าเรียนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับในสวนทุเรียนของป้าเรียนมีอะไรอีกบ้างนะครับ บรรยากาศในสวนก็ ร่มเย็นครับนักท่องเที่ยวก็ มากันเยอะแยะนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็น อันนี้เป็น shop นะครับ shop ก็คือ สินค้านะครับที่สวนของป้าเรียนครับป้าเรียนครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกโซนนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นโซนของฝาก
เป็นของฝากเป็น shop ของฝากเนาะก็จะมีสินค้ามากมายช่วยแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักรู้หน่อยว่าสินค้าของเราในเนี่ยของฝากเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ตัวเด่นๆนะคะจะเป็นทุเรียนทอด
อ่าตัวไหนฮะชี้ให้เพื่อนๆได้ดูครับ
ทุเรียนทอด
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทุเรียนทอดนะนะครับก็ อาจจะมีโลโก้ของ สวนป้าเรียนนะครับนี่สวนป้าเรียนอันนี้ขายยังไงฮะ
ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่าถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆก็มาแวะมาอ่าซื้อแล้วก็เอาไปเป็นของฝากให้กับเพื่อนๆแล้วมีอะไรครับ
จะมีหมี่กรอบมะยงชิดด้วยค่ะ
มีกรอบมะยงชิดนี่นะครับอันนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นมีกรอบมะยงชิดนะครับ นี่อันนี้ของฝาก
ก็จะมีขนมเปี๊ยะทุเรียนกวนไส้ไข่เค็ม
อ่ะอันไหนครับ อ่าครับอันนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะ ไส้ ทุเรียนกวนอ่าขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนกวนนะครับ ก็ยังมีอีกหลายอย่างเนาะก็จะมีพวก ทุเรียนทอดใช่ไหมทุเรียนทอดที่เกล็ดทุเรียนทอดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งถูกไหม ใช่ไหมครับมีน้ำผึ้งเนาะน้ำผึ้งนี่ขายยังไงครับ
อันนี้เป็นขวดห้าร้อยเก้าสิบ
อ่านะครับเป็นอ่าผึ้งเลี้ยงหรือ ผึ้งธรรมชาติ
ต้นธรรมชาติ
อ่าอันนี้น้องบอกว่าเป็นผึ้งธรรมชาติแล้วก็จะมีเสื้อนะครับชุดขายนะครับ นี่นะ ก็ใครที่มาสวนป้าเรียนก็อย่าลืมนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับแล้วมีเสื้อผ้านะครับก็ขอขอบคุณน้องนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมด้านนอกต่อนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็พาเพื่อนๆนะครับไปชม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นโซนร้านกาแฟ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ อันนี้ที่ใครที่ ชอบทานกาแฟก็สามารถที่จะ มา สั่งกาแฟในนี้ได้นะครับสั่งกาแฟนี้ได้เนาะ อันนี้จะเป็นร้านโซนกาแฟนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู ด้านนอกต่อนะครับ ทางสวนก็จะจัดเป็นซุ้มนะครับเป็นซุ้มให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับ มาพักผ่อนมานั่ง ชมวิวได้ในนี้นะครับ
มาก่อนยี่สิบก่อน
แบบนี้ก็จะเป็นนะฮะ แผ่นโปสเตอร์นะครับ ของ สวนป้าป้าเรียนนะครับสวนป้าเรียนนะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนของ ป้าเรียนนะครับ จุด ตรงนู้นนะครับจุดตรงนู้นนะครับจุดตรงนู้น ก็จะเป็น ห้องแอร์นะครับห้องแอร์ที่มาคลายร้อนแล้วก็จะมีห้องให้ ชมทีวีนะครับมีทีวีให้ชมนะครับเป็นห้องแอร์นะครับ นะครับพี่เขาก็จะเดินเอาทุเรียนไปไปเสิร์ฟใช่ไหม
ไปเสิร์ฟค่ะ
อ่านี่ครับอ่าแกะให้อย่างดีนะครับจัดสวยมากก็เป็นทุเรียนชะนีนะครับ อ่าอันนี้ทุเรียนชะนีนะครับ โอ้น่ารับประทานมากเลยครับผม ครับเดี๋ยวเรามาชิมทุเรียน ชะนีลับแลครับว่า ทุเรียนชะนีลับแลของที่นี่ครับของอุตรดิตถ์ของสวนทุเรียนป้าเรียนนี่ครับมีความอร่อยแค่ไหนและมีรสชาติแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน สุดยอดครับ อร่อยมาก ต้องมาลองนะครับ ขออนุญาตทานครับ ครับนี่ก็คือสวนทุเรียนของป้าเรียนนะครับคลิปนี้นะครับผมต้องขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับอ่าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ ไม่ว่าผมจะไปทำอะไรครับช่วยฝากติดตามกดแชร์ กดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแบบสบายสบายสไตล์ตะพงครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย